ตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะคะ วัดภูม่านฟ้าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าเลยค่ะ ที่เราเข้ามาเราก็จะเห็นฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็กำลังสร้างค่ะ สร้างโดยพระนะคะ ไม่ได้ใช้ญาติโยมในการสร้างค่ะ จะใช้พระในการสร้างทั้งหมดเลย ทุกอย่างก็เป็นหินหมดเลยค่ะ ใช้หินในการสร้างหมดเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีเครนอยู่3อันนะคะเอาไว้ยก สวยงามแต่ตรงนี้ถ้าเสร็จไปจะเป็นรูปแบบไหนเราไม่รู้ค่ะ แล้วก็มาดู ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สวยมากเลย มีคนมาไหว้เยอะแยะมากเลยนี่ค่ะเขาจะมีดอกไม้มาวาง เราไม่ได้ไปบูชาดอกไม้มาไหว้เลย นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ แกะสลักได้สวยมาก ฝั่งโน้นก็มี ฝั่งโน้นเราเดินแล้วเมื่อกี้ ฝั่งโน้นเราเดินแล้วนะคะ เมื่อกี้ นี่ แล้วเราก็มาทางนี้บ้าง สวยงามค่ะ ตรงนี้ที่กำลังสร้างไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่สวยงาม สวยงามมาก นี่ให้ดูฝั่งโน้นค่ะ ที่เราไปมาแล้วอุ้ยมองจากมุมนี้สวยมากเลยเนี่ยมองจากมุมนี้สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยร้อนขามาก